สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจริยาจะสอนเรื่องการแต่งกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนะคะ ก่อนอื่น ครูขอโชว์กลอนสุภาพที่ครูแต่งเองค่ะ ชื่อกลอนว่าโควิดตัวร้ายกับครูออนไลน์เย็นชา ประเทศไทยวันนี้มีโควิด ผู้คนติดเพิ่มขึ้นทุกวันหนอ รัฐบาลหาวัคซีนไม่เพียงพอ ได้แต่รอลงทะเบียนคอยต่อไป นักเรียนครูเลื่อนเปิดสองเดือนแล้ว ไร้วี่แววข่าวดีเปิดเทอมใหม่ หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อสอนออนไลน์ เฝ้ารอโควิดร้ายหายเสียที กลอนคือลักษณะคำประพันธ์ประเภทหนึ่ง ซึ่งมีคณะและสัมผัสตามลักษณะที่บัญญัติไว้ กลอนสุภาพ จำนวนวรรคละเจ็ดถึงเก้าคำ นิยมวรรคละแปดคำ เรียกว่ากลอนแปดค่ะ กลอนหนึ่งบทมีสี่วรรค วรรคที่หนึ่ง เรียกว่าวรรคสดับ หรือวรรคสลับ วรรคที่สอง เรียกวรรครับ วรรคที่สาม เรียกวรรครอง วรรคที่สี่ เรียกวรรคส่ง หนึ่งบทกลอนมีสองบาท สองวรรคแรกเรียกว่าบาทเอก สองวรรคหลังเรียกว่าบาทโท ในแต่ละวรรคจะมีสัมผัสนอก ที่ใช้เชื่อมคำคล้องจองกันค่ะ สัมผัสนอก ดังนี้นะคะ สัมผัสแห่งที่หนึ่งคือ คำสุดท้ายวรรคที่หนึ่ง สัมผัสกับคำที่สาม หรือคำที่ห้า ของวรรคที่สอง สัมผัสแห่งที่สองคือ คำสุดท้ายวรรคที่สอง สัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่สามค่ะ ส่วนสัมผัสแห่งที่สามคือ สัมผัสคำสุดท้ายวรรคที่สาม สัมผัสกับคำที่สาม หรือคำที่ห้า ในวรรคที่สี่ สัมผัสระหว่างบท คือสัมผัสนอกที่เชื่อมระหว่างบทที่หนึ่งกับบทที่สอง โดยให้คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สอง ของบทต่อไป ในกรณีที่นักเรียนแต่งกลอนแปดสองบท จำเป็นต้องมีสัมผัสระหว่างบทนะคะ ไหนนักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ นักเรียนจะใช้คำใดเติมในช่องว่าง ลมเอ่ยพัดรวงข้าวอยู่ราวรวด ฝันแปรปวดทุ่งจะหมองข้าว ทุ่งรวงทองที่รักจะยากไร้ เหลือสุสานกว้างใหญ่ให้ชาวนา เฉลยอะไรคะนักเรียน เฉลยคือ คำว่า ร้องไห้ มาดูสัมผัสนอกกันนะคะ คำว่ารวด สัมผัสกับคำว่าปวด คำว่าร้องไห้ คำสุดท้ายในวรรคที่สอง คำว่าให้สัมผัสกับคำว่าไร้ และคำว่าไร้จะสัมผัสกับคำว่าใหญ่ ใช่แล้วค่ะนักเรียน การแต่งกลอนแปดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปให้นักเรียนนะคะไปทำแบบฝึกหัด แล้วส่งครูในคลาสรูมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ